คิดถึงแฟนกูว่ะ
อ้าว
กูไม่ถามด้วยว่าชื่ออะไร
มิ้น
ไอสัตว์กูว่าแล้วไอ้
<laughs>
ไอสัตว์ ไอ้เหี้ย
รู้เยอะ
อ้าวงั้นก็เป็นแฟนผมก็เป็นแฟนพี่ด้วยเหรอทั้งกลุ่มเลยดิอย่างงี้
เอ้า
ปัญญาอ่อน
เฮีย
โอ้ย
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย โวยกูไม่อัดแล้วไอ้เหี้ยแม็ก
<laughs> อ่าโอเค
เออไกล
เอาละครับ นะครับผมวันนี้มาอยู่ในเกม Thief Simulator นะครับผมเราต้องมาขโมยของไม่ใช่เหรอ
ไป ไม่ใช่ ไม่ครับ
อ่ะ อ้าวเหรอ
สวัสดีครับวันนี้ผมนะครับ 3MG TV นะครับวันนี้มาอยู่ในรายการ GTA Roleplay EP ที่ 38,000 นะครับยอดซับผมไม่เคยขึ้นแสนครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชม โจโจ สนุก
เอาง่ายๆนะครับผมเกมนี้เนี่ยมีชื่อว่า Phasmophobia นะครับผมเป็นเกมล่าท้าผีที่จะมีเพื่อนของคุณเนี่ย4คนนะครับผม แล้วเราต้องเข้าไปในบ้านผีสิงเพื่อที่ไปหาเบาะแสแล้วมาสรุปกันว่าผีตัวนั้นเนี่ยมันคือประเภทไหนตัวอะไรอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ในระหว่างที่เราค้นหาเบาะแสเนี่ยแน่นอนมันก็จะต้องมี ผีโผล่มาเนี่ยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นประตูปิดหรือว่าไฟดับ
เฮ้ย
อะไร
4ขีด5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 ขีด
ปิดประตูก่อน
เย้เอาไงวะ
ปิดประตูก่อนกูหารอยนิ้วมือก่อน
มันอยู่ในห้องมันอยู่ในห้อง มันอยู่ในห้อง
หายแล้วชิบหายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย อะไรนู่นนี่นั่นนะครับผม
อ่ะ
เห็นไหม
ไม่เห็นเหี้ยเลยมืดตึ๊บเลย
7 องศา
เฮ้ยเฮ้ยผีเด็กผีเด็กข้างล่าง
เดี๋ยวเราจะต้องทำการปิดไมค์ในเกมนะเอ้ยปิดไมค์ใน Discord เพื่อเข้าไปพูดในเกมนะครับ
เดี๋ยว
ไม่เอาไม่พี่มองพูด
เดี๋ยว
แจ้ง
ไม่ได้
พูดได้
ได้แล้วได้แล้ว
ขาต้องกล้อง
แล้ว ขาต้องกล้อง
ไอ้ขอต้องกล้องไหนขาต้องกล้องไหน
ขาต้องกล้อง เอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะ
สีโชคโขกราวสะพาน
ฮัลโหลวันหนึ่งเรียกว่าสอง เสียงพวกนายกากฮัลโหลฮัลโหลใช่ไหม ใช่เสียงมันกาก
มาก
เสียงโคตรกากไอ้เหี้ย
เหี้ยก็มันเป็นเลโอไงควาย
ฉันว่าเรามาคุยใน Discord กันเหมือนเดิมดีไหม
ใน Discord เหรอ
มันก็ไม่สมจริงอะดิ
เออ
งั้นคุยกดวี
ไอ้เหี้ยอันนี้กูกดตัววีอยู่เนี่ย
สวัสดี
ไอ้แล้วขาต้องกล้องไอ้ก๊อตอ่ะ
โอเคตามนั้น ขาต้องกล้องอย่างนั้นเหรอ
เอางี้ก่อนแป๊บนึงนะคืออยู่ใกล้ๆกันให้กดตัว V ไกลๆให้กดตัว B โอเค
เออโอเค
รับทราบ เดี๋ยวใครเขาขโมยไฟฉายไปหมดเลยวะ
<laughs>
อยู่นี่ไง
อุ้ยเหี้ย
หายแล้วพวกเรา
ฟ้าก็ผ่า
เดี๋ยว
เฮ้ยเราไม่มีไม้กางแขนเลยเหรอ
ไม้กางเขนไม่มี
ไม้กางเขนไม้กางเขน
เชี่ย
เฮ้ยพวกนายเรามาดู objective กันก่อนมา
มันตกไปตอนกูตายไง
จะกดตัวบีทำไมอยู่ใกล้แค่นี้
เออกดตัวบีทำไมควาย
มันคุยไม่รู้เรื่อง
ขอโทษขอโทษ
เฮ้ย
<laughs>
เอาละพวกนาย
ครับผม
objective มีดังนี้
ฮะ
ฮะ
มาดู เราจะต้องหาให้ได้ว่าผีที่เราเผชิญหน้าอยู่เนี่ยมันคือตัวอะไรประเภทไหนแล้วก็
ครับผม ใช่ครับ
เราจะต้องใช้ไม้กางเขนอะป้องกันผีแต่เราไม่มีไง
แต่ไม่มี
ใช่
<laughs> เราไม่มีเหรอครับ
แล้วในเนี้ยในหมู่เราเนี่ยต้องมีคนใดคนหนึ่งเห็นผีตัวเป็นๆนะ
เอาแล้วสงสัยจะเป็นผมอีกแล้วครับ
อ่าฮะ แล้วเราไม่มีที่เครื่องวัดด้วยอ่ะ
แล้วก็จะต้อง ใช่เราไม่มีเครื่องวัดเรามีแต่เครื่องบด
อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม
อ๋อโอเคโอเคโอเคไม่เครื่องวัดอุณหภูมิอ่ะนะ
อ๋อโอเค เทอร์โมมิเตอร์
ไม่มีครับผม
เอาลองโอ้
ไม่มี
ไอ้ควาย
อ๋อไม่ใช่เทอร์โมมิเตอร์ผม
ถ้างั้นไม่มีไปไรตอนนี้เรามารายงานก่อนว่าในตัวเรามีใครถืออะไรกันบ้าง
ผมถือ flashlight ครับผม
ผมถือเครื่องอะไร วัดวิญญาณ EMF
ผมถือกล้องทั้งสองอันครับ แล้วก็ไฟฉาย
EMF กล้องหนึ่งอันแล้วก็ไฟฉาย
ส่วนผมถื อ Spirit Box ไว้คุยกับผีแล้วก็มีกล้องหนึ่งกระบอกแล้วก็ไว้ตรวจ
เปี้ยง
UV Flashlight พร้อมนะทุกคนกุญแจบ้านอยู่ที่ผม
ที่นี่มีแสงแดดด้วยเหรอครับ
ครับผมพร้อมอยู่กับผมอยู่กับผม
มีครับผมเราจะต้องเอาคิดอะไรไม่ใช่คนละ UV บ้า
เดี๋ยวสรพงษ์ลงพื้นที่นำเองครับผม
<laughs> ไอ้เหี้ย เอ้ยโอเคทุกคนเจอกันครับผมเดี๋ยวผมเฝ้าตรงนี้แล้วกัน
เดี๋ยว
ได้ครับผมโชคดี
นายจะต้องลงมาด้วยนะทิมมี่
อ๋อได้ครับผม ผม
กุญแจบ้านที่กูนี่มึงเปิดกันได้ไงวะเนี่ยฮะ
เหี้ย เฮ้ย
มันแบ่งกันครับ
เฮ้ย
เฮ้ยตรงนี้มีกุญแจรถ
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
นี่ฉันได้กุญแจรถมา
เดี๋ยวผมมานะผมไปเอารถไอ้ไฟแช็กก่อน
ได้จัดไป
ผม ว่าผมควรตั้งกล้องในห้องเด็กว่ะ
เฮ้ย
ห้องนี้
ปกติแล้ว
แต่เราไม่มีขาต้องกล้องนะ
ไม่ผมสามารถตั้งได้
โอเคจัดไปถ้านายคิดงั้นนะ
นะครับเดี๋ยวสรพงษ์ตั้งกล้องแป๊บนึงนะ
ผมตั้งรอนะครับผมตรงห้อง
สรพงษ์ต้องกล้อง
เอาละตอนนี้ฉันกำลังจะมาที่ห้องครัวนะ
หน้าประตูบ้าน
เดี๋ยวตั้งกล้องหามุมตั้งให้
ผมเจอขี้เถ้าคุณยายครับเจอขี้เถ้าคุณยาย
ตรงไหนครับตรงไหนครับ
อยู่ที่พื้น
ขี้เถ้าคุณยายตรงนี้ครับผม
ที่เราคุณยายตรงไหนฮะ
ตรงนี้ครับตรงนี้ครับขี้เถ้าคุณยายอยู่นี่
ถ่ายรูปครับผมถ่ายรูปครับ
ไหนฮะใครมีกล้องฮะ
อ๋อ กระดูกหมาปะครับ
รบกวนถ่ายรูปหน่อยฮะ
ขี้เถ้าคุณยายข้างบ้านครับ
<laughs> มากูเอาการมาทำไม
เดี๋ยวจะเอาไปต้มอะไรให้ใคร
หิวมากปะเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมขอเอาของอันนี้ไปนี่ก่อน เฮ้ย
เดี๋ยวนะเสียงใครเสียงใคร
ไอ้เหี้ย ตกใจไอ้สัตว์
เดี๋ยว
เสียง
ขอโทษครับ
นี่
ผมขอ
ไหนขี้เถ้าคุณยายครับ
นี่ครับผมนี่ <laughs> กระดูกหมาเปล่าไอ้เหี้ยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับผม
Are you friendly?
ได้ครับงัดพวก iPad ใช่ไหม
ใช่ครับผม
Are you angry?
ไปหาไปฟาร์มกับผมก็ได้ปะ
ไปฟาร์ม
Come to me please.
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรครับเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเหมือนมีคนทำอย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮีย
เชี่ย เปิดไฟเยอะเกินไป
กู
Are you here with us?
ว่าไงเราคุยใน Discord กันดีไหม
เออเสียงแม่งมากเลยอ่ะ
โอเค
ผมก็ได้นะ
ผมก็ว่างั้นน่ะ
อะไรฉัน
เออ
จะคุยใน Discord แล้วกันนะ
เฮ้ยเอาโทรศัพท์บนโต๊ะไปด้วย
เดี๋ยว เราจะต้องหา
อีกแล้วเหรอ
ห้อง
เก็บไม่ได้ได้ละ
ไม่ได้ได้เหรอโอเคงั้น
ได้ละ
เรา ไป
Give us a sign
มึงด่าอะไรตอนนี้เนี่ย
อ้าวผมว่ามันน่าจะขโมยการน้ำร้อนได้ด้วยว่ะ
ก็เนี่ยเอา
ของที่หยิบได้น่าจะขโมยได้หมดเลย
ใช่ขโมย
เฮ้ยเจอรอยนิ้วมือทุกคน
เฮ้ยเอ้ยเอาดิครับ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะใครมีกล้อง
เดี๋ยวไปถ่าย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  กู
เดี๋ยวนะครับผมขอ
ผมขโมยโทรศัพท์มาก่อนแป๊บนึง
อันนี้ไปก่อน ผมมี iPad
เอาให้หมดเลยยกเขานะ
How
เอา
คุณทีม
old are you?
ได้ครับผม
<laughs>
เอาแม่งหมดเลยฮะ
หมอพูดอีกรอบดิหมอพูดอีกทีดิ
ใช่ยกเขาเลยยกเขาเลย
Give us a sign.
ผมว่าพี่มอสพูดได้คนเดียวเพราะพี่มอสถือเครื่องอ่ะแล้วแต่
เฮ้ย
Give us a sign.
มันก็ต้องกด
เฮีย เสียงอะไรวะ
อะไรครับคุณทีม
ที่เหมือนเจอหมอก
Sandra.
เมื่อกี้กูเหมือนกูเจอหมอก
เออกู ได้
Give us a sign.
ไอ้เฮียไปเปิดไฟก่อนดีกว่ามาไหมเพราะก่อนที่
ปาลง basement ลง basement
เฮ้ยเฮ้ยข้างนอก
เฮ้ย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 มีคนโผล่
เฮ้ยเฮ้ย
ตรงไหน
ไอ้เฮียเอ้ย
หรือเงาวะ
กูออกไปข้างนอกแล้วไอ้เฮียเอ้ย
อยู่ไม่ได้แล้ว อยู่ไม่ได้แล้วเฮีย
กูไปแล้ว
เมื่อกี้เหมือนผมเจอคนอยู่หลังพี่มอสอะ
นี่กูเจออยู่ตรงนี้นี่
เชี่ย แป๊บนะ
เนี่ยกูเจออยู่ตรงเนี้ย
เอาเป็นว่า
ดูค่า sanity หน่อย
จิตทุกคนอยู่ที่ประมาณ80ส่วนไอ้ก๊อต 92ก็
80โอเค
ลง basement ป่ะ
ไล่ๆกันอ่ะ
ไป
เราต้องเอ้ยเดี๋ยวรอก่อนกำลังไป
หา
หรือว่าจะให้ดู
เมื่อกี้กูเจอ
หรือจะให้ดูไอ้นี่ให้ก่อน
ดูกล้องไว้ดูกล้องไว้
ดูกล้องโอเคได้
เมื่อกี้กูเจอว่าเป็นผีเด็กมอสไปกาลาดไปห้องกาลาดไปอยู่ห้องกาลาดคัทเอาท์อะ
ได้เหรอ
อ่ะฮะผีเด็กใช่ปะ
ห้องกาลาด
อยู่แป๊บนึงนะอยู่กันไปก่อนนะผมเอาค้อนขึ้นรถก่อนนะไม่มีตังค์ใช้ช่วงนั้น
How old are you?
เฮีย
เมื่อวานไอ้เฮียนั่นก็ล่อกูไปซะเยอะเลยผีผมเจอผี
เฮ้ยเฮ้ย
ไหน
มันโผล่มาเป็นตัวเลยเป็นตัวผู้ชายเลย
ไหน
ไหนวะ
ตรงไหน
ชั้นล่างชั้นล่างชั้นล่าง
กูถือกล้องกูถือกล้อง
เฮ้ยกูได้ลูกแล้ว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 
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยเฮ้ยผมต้อง
มันหักคอผมมันหักคอผม
ไม่รู้อ่ะกูหาของก่อนนะเอาทีวียกได้ปะ
Are you friendly?
<laughs> ยกเขาเฮีย
ยกทีวีไปได้ปะ
Are you friendly?
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
Oh!
โอ้
Holy shit
โอ้โอ้โอ้ shit
ใครอยู่ข้างบน
damn
กูเนี่ยพี่รอด้วย
ไอ้นนท์ไอ้นนท์
เฮ้ยประตูล็อกเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูได้ลูกแล้ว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 
เฮ้ย เปิดออก
กูตายแล้ว
ออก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 
กูตายแล้ว เมื่อวานไอ้เหี้ยล่อกูไปซะเยอะเลย
EMF สูงมาก เครื่องตรวจ EMF อยู่ที่ใครเอามาให้
เอ้าแล้วใครอยู่คนเดียวอ๋อ
อยู่ที่ผม แป๊บนึง
เราไม่ได้เดี๋ยวกู
ผมไม่ได้อยู่ผมเอาของอยู่แป๊บนึง
เอา EMF มา เอา EMF มา
กู
มันไม่แรงนิ้วมือใหม่อีกแล้ว
Are you here?
เฮีย
Come to me. Can you show yourself?
นี่อะไรนิ้วมือ
ส่อง
ไอ้เหี้ยลายนิ้วมือมันมีเพิ่มเลยเฮ้ยตกใจหมดเลยอย่าถ่ายตอนนี้เสียงดังผมเปิดเสียงไม่ดัง
เฮ้ยไปเปิดไฟกันก่อนไหม
เฮ้ยมัน ไม่มันไปไอ้เหี้ยนึง
Can you show yourself?
เออเปิดแล้ว
พี่แป๊บนึงไปเดินไปกับผมไปดีห้องข้างหน้า
ห้องอะไร
ก็เปิดอยู่นี่ไง
ไอ้ห้องข้างหน้าเนี่ยผมอุตส่าห์ขโมยค้อนขโมยหาตังค์นะแป๊บนึง
อ้าวไปไปไป
<laughs>
ไม่อยากตาย
ไปไปไปเข้าไปเข้าไปเข้าไป
เอาไอ้ก๊อตอย่าอยู่คนเดียวดิ
ไม่ใช่ห้องนี้ไม่ใช่ห้องนี้ผิดห้อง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  นี่
เราต้อง
เนี่ยรอยนิ้วมือใหม่นะ
ไม่เราต้องไปห้องขวานี่เออห้องนี้แหละ
ไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ย เป็นไอ้เหี้ยอะไร
<laughs>
โน้ตบอกขีดโน้ตบอกขีด
ไอ้เหี้ยไปทำเหี้ยอะไรกันล่ะพี่โอ้โห
เข้าไปเราต้องเข้า
หัวใจจะวาย
ห้องเมื่อกี้ถูกแล้วห้องเมื่อกี้ถูกแล้วไปเร็ว
ไม่ ถูกแล้วก็ถูกก็รู้ว่าถูกไม่มีใครเดินตามกูเลย
มามากูนำแล้วกูนำแล้วมา
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยก๊อตมึงก็มาดิไอ้สัส
ไม่แป๊บนึงกู
เอามึง
ห้องนี้ห้อง
ขอไปเช็คก่อน
โอ้โห
นี้ห้องนี้
แล้วกูว่ามันจะเข้าประตูเลยไอ้เหี้ยไม่มีใครเดินตามกูเลยสักคนเฮ้ย
อุ้ย เสียงหัวไฟหัวไฟอะไรหัวใจ ตอนนี้วางไว้นี่โอเค
เอ้ยมาดิพี่ก๊อตเข้ามาข้างในดิ
เชี่ย
แป๊บนึงกำลังเดินเข้าไป
Are you there? Are you here?
แจ
Yeah ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย Santa Clark
รอก่อนรอก่อนรอก่อนเอาเทียนไปขายก่อน
อ่ะรอก่อนรอก่อนรอก่อน
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
เฮ้ยกูได้
ห้อง
ถ้ามีลายนิ้ว
อะไรเนี่ย
ตรงห้องเด็กอ่ะ
บอกนะ
เฮ้ยกูได้อะไรมาเนี่ย
ใครเจออะไรหยิบติดไม้ติดมือมานะ
เฮ้ยกูได้อะไรมาเนี่ยเรา
ตรงห้องเด็ก
เอาไปขายพี่เอาไปขายขึ้นรถไปขึ้นรถไป
กูได้รองเท้า กูได้รองเท้าไอ้เหี้ยเฮ้ยมันขโมยรองเท้า
เออ
หมอออกมาออกมา
ได้
ไฟเบียบไฟเบียบอะไรไฟดับ
เอาพี่แป๊บนึงพี่เอารูปไปเก็บก่อนบนรถเอาไปขายก่อน
ที่นี่ก็ขี้ขโมยจริงเลย
ไอ้เหี้ย
กลัวผีเป็นเรื่องรองเลยเหี้ยเรื่องร้อนเงินอันดับหนึ่ง
ร้อนเงิน ยกเขาอันดับหนึ่ง
อืมนะ
ไอ้แต่หลักฐานทุกอย่างมันอยู่ที่เลยวันนั้นตัวเดียวเลย
ใช่ใช่
ใช่ respond everyone should
มันครบแล้วมันเขียนคามือพี่มอสเลยผมมองอยู่ แล้วก็ fingerprint นี่มันเปิดประตูต่อหน้าผมเลย
นั่นนะ
อ่า
แล้วมีอะไรอีกอ่ะ
งั้น เรากลับไปเอากล้อง
เอากล้อง
ไปกลับ
แล้วก็พวกเอาของในบ้านมันให้หมดเลยปะ
โอเคเดี๋ยวกูไปเอาห้องเด็กให้
ใช่
แล้วมันใครขโมยรองเท้ามาวะ
คุยเอ้ยขี้ขโมยที่ผายเลย
ไม่เป็นไรตีนี้ขี้ขโมย
เริ่ม
ไอ้สัตว์มี
เฮ้ยกูเอากล้องดีกว่า
แนน
คนขโมยรองเท้าเด็กมาข้างหนึ่งด้วยไอ้เหี้ย
ครับเผื่อไว้ ไป
กูเอามา
ผมเอาหมดอะ
เอากล้องไปเอากล้อง
โอเค
อ่ะ
ไม่มีปลาลง basement ไปเอาพวกครีมอะตัดเหล็กอะไรพวกนั้น
ไม่
เฮ้ยแล้วไอ้ห้องเนี้ยกะลาดอะกะลาดอะ
เออหาของที่มันมีค่า ไอ้นี่ยกได้ปะไมโครเวฟอะ
ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยเฮียตกใจไอ้สัส
ไม่ได้ เฮ้ยทำไมกูอยู่คนเดียวเนี่ยบอกลงมา basement โอ
<laughs> ขอโทษ
ไปไปไป มาละมาละ
กูหยิบกล้องทุกสองตัวมาแล้วนะ
นี่ไงสี่กระป๋องสี่กระป๋องสี่กระป๋อง
ไอ้เก้าอี้เฮียนี่ก็น่ากลัวเหลือเกิน
เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้กูเหมือนได้ยินเสียงเด็กร้องอ่ะ
ถือกระป๋องเอามาได้เหรอ
เอาผม
ใช่เหรอ
ได้หยิบได้หยิบ
ของเต็มได้ผมมาของเต็ม
เออ
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยมีที่แอบปะข้างล่างไม่มี เฮ้ย
ไฟเปิดหมดอ่ะมึงออกมาเล่นกูได้มึงก็ออกมาดิเฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจหมดเลย
ไม่เมื่อกี้กูเหมือนได้ยินเสียงเด็กร้อง
พี่ก๊อ ตมีคนเปิดประตูห้องเด็กมีคนเปิดประตูห้องเด็กอีกแล้ว
ใช่เหรอ
ไหน
กูเปิด
เอาเหรอ
เดี๋ยวกูไปปิดให้เช็คให้ชัดเจนเลยมา แล้วปิดทำเหี้ยเนี่ย
เฮ้ยในห้องเก็บกล้องเฮ้ยเฮีย
อะไร
เฮ้ยผีเด็กผีเด็กอ้าวไม่ใช่นี่หว่านั่นเก้าอี้
อยู่ไหน เฮ้ยมึงอยู่ไหน
เก้าอี้เก้าอี้
มึงอยู่ไหน
ไหนใครอยู่ไหนอะไร
อยู่หน้าบ้าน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 
เฮ้ยมาห้องโถง
อยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้าน อยู่หน้าบ้าน
โถงไหนโถงไหน
ตรงไหน
มึงจะแอบทำเหี้ย
โอ้ ย ไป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 ้ไอ้เฮ้ยไอ้สัตว์ผี
โอ โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปิดหาเหี้ยอะไรเปิดแป๊บนึง
ไอ้เหี้ย EMF แดงเลย
แป๊บนึงนะ ไอ้ดำนี่แม่งไม่มีประโยชน์เลยชอบปิดแกล้งคนอื่นอีกต่างหากลงไปเอาของเลยพี่ก๊อตหาตังค์ก่อน
เข้าไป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 ด้วยกันเข้าไปด้วยกัน
เออพี่ก๊อตเข้าไปผม sanity ต่ำสุดเลยเนี่ย
เข้าไป เข้ามาเข้ามึงฟังเขาไอ้สัตว์เข้ามาอย่าปิดประตู
ไอ้เหี้ยไปหาของก่อนเออพี่ก๊อตชอบปิดประตูแกล้งอย่างมันตาย
เข้ามาเข้ามา
42
เปลืองตังค์
เออเข้ามาค่อยๆเดิน
ไอ้ก๊อต
มีแปรงทาสีมีแปรงทาสีเอาหน่อยดีใครก็ได้น่ะ
ไหนไหนไหนได้ใช่ไหมเอาได้
พี่ก๊อตอะไม่ได้พกอะไรเลยอะ
มือเต็มแล้ว
อ่ะหยิบแล้ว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 
อ่ะปะ
ไปรอบนี้เรารวย
เออ กูรู้วิธียกเขาอะไรเหี้ย
เชี่ย นี่พวกกูเป็นนักล่าท้าผีหรือพวกยกเขาวะเนี่ยไอ้เหี้ย
คือไม่คืออาชีพหลักเราคือยกเขาไงอาชีพรองคือการล่าผีนี่แหละ
ละอ๋อล่าผี
อ่า
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
อย่าอย่าอย่าปิดอย่าปิดอย่าปิด
Ghost Riding
มีคนร้องว่ะ
เออ Revenant ใช่อย่างเดียวแล้วแหละ เอาเหอะ
อ่า ไปเลิกกันครบทุกคนแล้วนะ
เออ
ไปสตาร์ทรถ
ปะ
รับทรัพย์เต็มๆตอนนี้ได้เงินเต็ม
จริง
โอ้โหแน่นอน
ขี้ขโมยทั้งแถวเลยไอ้สัตว์
ร่ำรวยว่ะ
<laughs>
ขโมยมาอย่างเยอะ
เย้วู
ไอ้เหี้ย
้
มันจะได้มันขายได้หรือเปล่าวะกูยังไม่รู้เลย
กูบอกเลยไอ้เหี้ย
ได้แค่ 40 ดอล
เออ
ใช่ว่ะเลยเป็นนั้นจริงด้วยว่ะ
เอ้ยถูกเป๊ะเลย
Revenant เชี่ย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ประตูล็อก
ไอ้เชี่ยมันตอบ yes ไอ้สัตว์
อ้าว ไอ้ควายถอยดิไอ้นนท์
อ๋อเหี้ยเปิดผิดด้าน
เฮ้ยพวกมึง
ว่าไงพี่
ว่า
กูมี คอนเทนต์เล็กๆน้อยๆมานำเสนอ
อ่ะมา
ไอ้แก้วเหรอ
อ่า
ตาที่แล้วอ่ะใคร sanity เยอะสุด
ไอ้ทิม
ไอ้ทีมใช่ไหม
พี่ก๊อต
เพราะฉะนั้นอ่ะเราจะมอบหมายให้มันอ่ะเดินเข้าบ้านมาคนเดียวโดยถือกล้องติดตัวไป
อ่าไม่พี่ก๊อตหรอ
พ่อ